อ่ะ อี พี นี้จะเป็น challenge ให้ทำกัน อ่ะ ทดสอบความเข้าใจว่าเข้าใจหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการ select select อ่า ชื่อ first name อ่า last name แล้วก็ email from employee อ่า เราก็จะได้ชื่อ first name last name กับ email มา ผมต้องการให้ทุกคนเนี่ย อ่า ทำแบบนี้ ทำให้มันพิมพ์ออกมาว่า Stephen แต่ Stephen เนี่ย ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด แล้วก็คั่นด้วยขีด ขีดกลาง ส่วนนามสกุลเนี่ย ให้นามสกุลเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด แล้วก็คั่นด้วยขีดกลาง แล้วตามด้วยอีเมล แต่ว่าอีเมลเนี่ย ให้กลับจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย อ่ะ ก็คือให้ reverse string นั่นแหละ อ่ะ พอเรา reverse เสร็จปุ๊บ ก็คั่นด้วยขีดเหมือนเดิม แล้วก็บอกจำนวนตัวอักษรในอีเมลว่ามีกี่ตัว อย่างเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ก็คั่นด้วยขีด แล้วก็ตามด้วยเลขห้า อ่ะ แค่นี้ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อ่ะ อันแรกก็จะออกมาเป็น Stephen ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ คั่นด้วยขีด อ่ะ King คือนามสกุล เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด คั่นด้วยขีด อ่า แล้วก็อีเมล เห็นไหมอีเมล มันจะกลับด้านกัน อ่ะ แล้วก็คั่นด้วยขีด อันนี้จะเป็นความยาวตัวอักษรของอีเมล อีเมลนี้ยาวเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก็พิมพ์ห้า อ่ะ ยึดความยาวอีเมลเป็นหลัก อ่ะ ทำให้มันพิมพ์ออกมาได้ อ่ะ แบบเนี้ย อ่ะ ให้ลองทำดูก่อน อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย อ่ะ ผมก็จะ select แน่นอน มันยาวๆแบบเนี้ย เนี่ย มันก็ต้องมีการเชื่อมสตริงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำสั่งที่จะเชื่อมก็คือ concat ถูกไหม อ่า concat ใส่วงเล็บเปิดปิดก่อนกันลืม concat ตัวแรก อ่า Stephen คือ field first name ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ first name ลงไป แต่ว่า Stephen เนี่ยมันต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ฟังก์ชัน upper มาดักหน้ามัน ถึงค่อยตามด้วย first name อ่ะ upper first name อ่ะแบบนี้ แล้วก็ comma ต่อไปเขาบอกให้คั่นด้วยขีด อ่ะโอเค คั่นด้วยขีดหมดเลย เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นอ่า concat ws จะเหมาะกว่า ยังจำกันได้ไหม concat ws concat ws อืม คั่นด้วยขีด เพราะฉะนั้น อ่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นขีด อ่ะ แบบนี้ เอาตัวที่ต้องการคั่นอะไว้ตัวแรก อ่ะ ใครจำไม่ได้ลองไปดูตรง concat ใหม่ ต่อไปอะไรลืมแล้ว โอเค king อันนี้คือ last name last name เนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ lower มาดักหน้า แล้วก็ last name อ่ะ ต่อไปอะไร ต่อไปคืออีเมล field อีเมลที่ถูกกลับด้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี revert อ่ะ มาดักหน้า ไอตัวอีเมล revert email ต่อไปคืออะไร อันนี้คือจำนวนความยาวของอีเมล เพราะฉะนั้นฟังก์ชันอะไรที่บอกความยาว ก็คือ char length ถูกไหมอ่าเราก็ใส่ char length อ่าวัดความยาวของ field อะไรล่ะ ก็ field อีเมลอ่าอย่าลืม from อะไร employee ก็ enter อืม มันก็จะออกมา อ่า ได้แล้ว Stephen King อ่าตรงไหม Stephen King โอเค G N I K S ขีดห้าโอเค ผ่าน